สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะพบกับคุณครูพิชยาภาอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรายวิชาดนตรี วันนี้นะคะสิ่งที่เราจะมาเรียนกันก็คือเรื่องของการขับร้องแล้วก็การบรรเลงนะคะ มาดูซิว่ามีอะไรบ้างนะคะ ความหมายของการขับร้องก็คือการเปล่งเสียงร้องเพลงออกมาให้ตรงตามจังหวะ แล้วก็ทำนองที่ถูกต้องนะคะ ออกเสียงชัดเจนถูกต้องตามเนื้อเพลงแล้วก็อารมณ์ของเพลงด้วยนะคะ การขับร้องเนี่ยเราแบ่งออกเป็น2ประเภท ก็คือการขับร้องเดี่ยว แล้วก็การขับร้องหมู่นะคะ การขับร้องเดี่ยวคืออะไร ก็คือผู้ขับร้องเนี่ยร้องคนเดียว มีความแม่นยำในเรื่องของจังหวะแล้วก็ทำนอง มีเสียงที่ไพเราะสามารถถ่ายทอดอารมณ์เพลงสู่ผู้ฟังได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ นี่คือการขับร้องเดี่ยว ต่อมา การขับร้องหมู่ก็คือการร้องตั้งแต่2คนขึ้นไปนะคะ ร้องในเพลงเดียวกัน ผู้ขับร้องเนี่ยจะต้องร้องอย่างพร้อมเพรียงให้ถูกต้องตามจังหวะ แล้วก็ทำนองเพลงนะคะ อาจจะเป็น ทำนองเดียวกันหรือว่าเป็นการประสานเสียงกันก็ได้นะคะ คราวนี้เรามาดูทักษะเบื้องต้นที่สำคัญในการร้องเพลงข้อแรกเลยคือการหายใจ ผู้ขับร้องจะต้องมีการหายใจเข้า หายใจออกให้สอดคล้องกับจังหวะ แล้วก็วรรคตอนของเพลงนั้นๆ ยกตัวอย่างง่ายๆเพลงช้าง เวลานักเรียนร้องเพลงช้างเนี่ย ถ้าเราหายใจถูกต้อง เราจะหายใจเข้าไปก่อน ช้าง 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 หนูรู้จักช้างหรือเปล่า ใช่ไหม แต่ถ้าเราหายใจไม่ถูก เราหายใจตลอดเวลาเลย ช้าง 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 แบบเนี้ย มันก็ฟังแล้วมันอึดอัดใช่ไหม อันนี้คุณครูทำให้เราเห็นชัดๆนะคะ จริงๆเราก็คงไม่ได้หายใจถี่ขนาดนี้หรอกเนาะ ต่อมาข้อที่2การขับร้องก็ต้องร้องอย่างถูกต้องตรงตามจังหวะแล้วก็ทำนองด้วยนะคะ เพลงมันจะมีจังหวะของมัน อย่างเพลงช้างที่เรายกตัวอย่างไปง่ายๆ ถ้าตรงตามจังหวะ ช้าง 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 หนูรู้จักช้างหรือเปล่า ใช่ไหมคะ แต่ถ้านักเรียนร้องไม่ตรงตามจังหวะ ช้าง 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 หนูรู้จักช้างหรือเปล่า อย่างเงี้ยไม่ตรงทำนองด้วย มันก็จะฟังดูเป็นยังไง เพี้ยน ใช่ไหมคะ ต่อมา ข้อที่3 การออกเสียงสระพยัญชนะ แล้วก็คำควบกล้ำ รอเรือ ลอลิง ให้ถูกต้อง คำรอเรือกับลอลิงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราออกเสียงไม่ถูกเนี่ย ความหมายมันก็จะเปลี่ยนไปด้วย ยกตัวอย่างเช่น เธอคือคนรักของฉัน อันนี้หมายความว่ายังไง เธอเป็นแฟนฉัน ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราออกเสียง เธอคือคนรักของฉัน เธอเป็นแฟนฉันไหม ไม่ใช่ละ เธอเป็นขโมยละ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นการออกเสียงรอเรือลอลิงนะคะ มีความสำคัญต้องออกเสียงให้ถูกต้องด้วย ต่อมาแสดงสีหน้าให้สอดคล้องกับเนื้อหาของบทเพลง ถ้าเพลงที่เขามีความเศร้า เราก็แสดงสีหน้าให้ เข้ากับเพลง หรือถ้าเพลงมีความสนุกสนาน เราก็แสดงสีหน้าท่าทางให้มันเหมาะกับเพลงนั้นๆด้วยนะคะ ก็จะทำให้ผู้ฟังเนี่ยเข้าถึงอารมณ์ของเพลงได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อมาเมื่อกี้ทักษะการร้องเพลงไปแล้วนะคะ คราวนี้ทักษะในการบรรเลงดนตรี มีอะไรบ้าง เราต้องบรรเลงได้ถูกต้องตามจังหวะและทำนอง อันนี้คือสำคัญมากเลยนะคะ ถ้าเราบรรเลงไม่ถูกตามจังหวะ ไม่ถูกตามทำนองเนี่ย มันก็จะล่ม ก็คือมันไปด้วยกันไม่ได้นะคะ ต่อมาผู้บรรเลงควรปรับเสียงเครื่องดนตรีให้กลมกลืนกัน เวลาเราบรรเลงเป็นวงเนี่ย เราก็จะต้องปรับเสียงให้มันเข้ากัน ไม่ใช่เสียงโดดไปโดดมาเพี้ยนไปเพี้ยนมา มันก็จะฟังไม่เพราะนะคะ ต่อมาผู้บรรเลงควรมีบุคลิกภาพที่ดีในการบรรเลง เราจะมานั่งหลังงออย่างนี้ได้ไหม นั่งทางขาได้ไหม ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องนั่งหลังตรงๆ มีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ อย่างดนตรีไทยเนี่ยเราก็อาจจะนั่งพับเพียบในการบรรเลง ก็ต้องนั่งหลังตรงๆนะคะ จะได้ดูสวยงามน่ามอง และข้อสุดท้ายข้อนี้ก็สำคัญนะคะ ก่อนที่เราจะบรรเลงดนตรี เราจะต้องตรวจสอบเครื่องดนตรีก่อนเล่นทุกครั้งว่าสายมันขาดไหม หรือว่ามันพร้อมหรือเปล่า มีไม้ตีไหม มีไม้ดีดไหมนะคะ เพื่อความพร้อมก่อนที่จะบรรเลงจะได้ไม่มีการผิดพลาดนะคะ ต่อมา คราวนี้เรามาดูการบ้านกันบ้างนะคะ การบ้านของเราในวันนี้ คุณครูนะคะจะให้เด็กๆเนี่ยร้องเพลงกับผู้ปกครอง ในเมื่อเราอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ ผู้ปกครองจะมีส่วนร่วมด้วยในการบ้านวันนี้ ให้นักเรียนไปเลือกเพลงมา1เพลง เพลงที่ร้องคือเพลงอะไรที่เราชอบนะคะ เพลงประเภทไหนก็ได้นะ ต่อมาเรามาดูซิว่าเราจะใช้รายการอะไรในการประเมินบ้าง 1คือเพลงที่เราเลือกมาเนี่ยเราร้องได้ตรงตามจังหวะและทำนองหรือเปล่า 2คือออกเสียงคำควบกล้ำรอเรือลอลิงถูกต้องไหม ข้อ3แสดงท่าทางอารมณ์เหมาะสมกับเพลงหรือเปล่า ทีนี้ผลการประเมินนะคะ คุณครูให้2ช่องก็คือดีกับพอใช้ ใครที่ร้องได้ดีก็ติ๊กไปที่ช่องดี ใครพอใช้ก็ติ๊กไปที่พอใช้ อันนี้ให้ผู้ปกครองเป็นคนทำนะ ไม่ใช่นักเรียนทำเองนะ ออกเสียงคำควบกล้ำเป็นยังไงบ้างนะคะ แสดงท่าทางเป็นยังไงบ้าง เสร็จแล้วก็ให้ผู้ปกครองเนี่ย ให้คะแนน คราวนี้ผู้ปกครองเป็นคนให้คะแนนเด็กๆนะคะ ว่าโดยรวมอยู่ในระดับไหนนะคะ ถ้าเกิดส่วนใหญ่แล้วอยู่ในช่องดี โดยรวมก็คืออยู่ในระดับดี แต่ถ้าส่วนใหญ่แล้วอยู่ในช่องพอใช้ โดยรวมก็คืออยู่ในระดับพอใช้นะคะ แล้วก็ลงชื่อผู้ปกครองให้เรียบร้อยนะคะ นี่คือการบ้านของเราในวันนี้นะคะ ส่วนคุณครูนะคะ วันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ